จังหวัดชัยนาทครับเปิดตลาดนัดชุมชนช่วยค่าครองชีพนำสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพดีไปจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสรรพยาครับ นายรังสรรค์ตันเจริญครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับท่านเยี่ยมชมตลาดนัดชุมชนช่วยค่าครองชีพจังหวัดชัยนาทครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาค่าครองชีพครัวเรือนรวมทั้งเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสินค้าการเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันในราคาถูกและมีคุณภาพดีให้กับประชาชน โดยสินค้าที่วางจำหน่ายในตลาดนัดชุมชนนะครับประกอบไปด้วยเนื้อสุกรในช่วงของเนื้อแดงนะฮะซึ่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนื้อไก่ ไก่ไข่ไข่ที่เป็นไข่ของไก่นะครับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์เนื้อจระเข้นี่นะฮะผลไม้นะครับผักเครื่องอุปโภคบริโภคโดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับก็จะมีราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดเพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทยังบอกนะครับว่าตลาดนัดชุมชนช่วยค่าครองชีพจังหวัดชัยนาทที่อำเภอสรรพยาได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนครับรวมไปถึงส่วนราชการของกระทรวงเกษตรและก็ผู้ประกอบการและเกษตรกรก็ร่วมกันนำสินค้าในราคาต้นทุนมาจำหน่ายให้ประชาชนได้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าในราคาถูกซึ่งครั้งต่อไปจะจัดกันที่ตำบลศิลาดานอำเภอมโนรมและทางจังหวัดก็จะจัดตลาดนัดชุมชนช่วยค่าครองชีพจังหวัดชัยนาทหมุนเวียนไปตามอำเภอต่างๆจนครบทุกอำเภอนะครับ
ก็เป็นมาตรการหนึ่งของจังหวัดชัยนาทครับ ช่วยลดค่าครองชีพนะครับในลักษณะของการจัดตลาดนัดชุมชนเวียนกันไปตามอำเภอต่างๆนะครับ สัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้บริโภคสินค้าราคาถูก จากมือเกษตรกรโดยตรงนะครับแล้วก็สินค้าที่จำเป็น ในครัวเรือนก็เอามาขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาท้องตลาดนะครับ ก็ ผ่อนคลายนะครับค่าครองชีพแล้วก็แบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนครับก็เรียนเชิญพี่น้องชาวอำเภอมโนรมนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับตำบลศิลาดาน ไปรับบริการ